สุดยอด สุดยอด ผัดกะเพราก็แซ่บ บ่แพ้กับตำบักหุ่งคือกันพี่น้อง แซ่บค่ะ แซ่บ มะม่วงไอศกรีมพี่น้อง แบบละลายแบบซี้พี่น้องค่ะ กัดแล้วบ่แข็งนั่นนะ ข้อยมักจั่งซี้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวแลงรอบดึกอีกตามเคยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ขอกินเป็นอาหารไทยเด้อค่ะเด้อ เป็นผัดกะเพราค่ะพี่น้องค่ะ ผัดกะเพราหมูเนาะ มีไปเจอใบผัดกะเพรา ใบกะเพราที่แช่ไว้ในตู้แช่นะพี่น้องค่ะ เนาะ สามสี่ยอดนี่แหละ ก็เลยมาผัดค่ะพี่น้องค่ะ ผัดกะเพราหมู ใส่ไข่ดาวหนึ่งฟองเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งดีๆเนาะนี่ ผัดกะเพราหมูใส่ไข่ดาวหนึ่งฟองพี่น้องค่ะ ไปเจอใบผัดกะเพรามีสองสามสี่ห้ายอดนี่แหละพี่น้องค่ะเนาะ ข้อยก็เลยคิดอยากนะค่ะเนาะ ข้อยก็เลยเอามาผัดกินค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ของหวานพี่น้องค่ะ มื้อนี้กินของหวานนำเด้อ เพราะว่าเป็นอาหารไทยเนาะพี่น้องค่ะ กินของหวานนำค่ะพี่น้องค่ะ เป็นไอศกรีมมะม่วงพี่น้องค่ะ ไอศกรีมมะม่วง แล้วก็ไอศกรีมผลไม้รวม แล้วก็ไอศกรีม อิหยังอ่ะพี่น้องค่ะ บิงแงบราเด้อค่ะเด้อ ประมาณนี้แหละค่ะ เอาออกมาไว้ให้มันละลายนะพี่น้องค่ะ มันยังกินแซ่บนะ ข้อยบ่มักกินไอศกรีมแบบแข็งๆเลยนะ ข้อยมักให้มันละลายแล้วนะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ไอศกรีมไปสามห่อพี่น้องค่ะ ไอศกรีมรับรองว่ากินเบิดเด้อพี่น้องค่ะ กินเบิดแท้ แล้วก็บักแตงพี่น้องค่ะ ของกับบักแตงเนาะ บักแตงสี่หน่วยค่ะพี่น้องค่ะ สามหน่วยสี่หน่วย อ่ะ มากินนำกันเลยค่ะ ผัดกะเพราวันนี้พี่น้องค่ะเนาะ โอ้ ไปรอดมาเนาะ ข่อยก็เลยพี่น้องค่ะเนาะ บ่เคยเฮ็ดกินค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ไปเจอใบกะเพราอยู่ในตู้เย็นนะพี่น้องค่ะ <coughs> แช่เย็นๆไว้นะ สามสี่หยุบนี่ล่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยมาผัดใส่เนาะ เพราะมันได้กลิ่นหอมๆนะค่ะ เอาลงมือกินกันเลยค่ะ บัดที่นี่ โอ้ ถ้าคือบ่เนาะพี่น้องค่ะ บ่เคยกินอาหารไทยโดนแล้วนะคะ กินแต่อาหารส้มตำอะนะ อ่ะค่ะ ผัดกะเพราหมู อ่ะ แซ่บอยู่ค่ะ ฝีมือเจ้าของเอง แซ่บแซ่บ ผัดกะเพราหมูน่ะนะ บ่แม่นสับนะพี่น้องค่ะ หมูเป็นชิ้นเป็นชิ้นน่ะนะ ในใบกะเพราประมาณหยุบหนึ่งพี่น้องค่ะ สี่ห้าหยุบนี่แหละ นี่เนาะค่ะเนาะ ใส่ได้อยู่ค่ะ ใส่ได้อยู่ ฝีมืออาหารไทยก็โอเคค่ะ เฮ็ดแต่อาหารอีสานนะพี่น้อง อาหารไทยก็โอเคอยู่ค่ะ พอไปได้อยู่ แซ่บอยู่ นี่ หมูตอนใหญ่ๆ ค่ะ กล้องอยู่ทางใดล่ะคะ ทางนี้เนาะ แกงขาดบ่ได้พี่น้อง <coughs> ใส่พริกกำหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ข่อยผัดใส่พริกกำหนึ่งเด้อเนี่ย นะ ผัดกะเพรามันต้องเผ็ดๆ เนาะ นี่ค่ะ ตอนบักพริกเด้อเนี่ย แซ่บค่ะแซ่บ ขนาดใบกะเพราแช่ตู้เย็นเด้อพี่น้องคะ แช่ตู้แช่เนี่ยนะ มันยังแซ่บขนาดนี้ ถ้าแม่นสดๆ นี่แซ่บคักเด้อพี่น้อง อันนี้ขนาดเฮาแช่ไว้ตู้แช่เนี่ยนะ มันยังแซ่บ เห็นบ่คะ หาแช่ไว้ตู้แช่ สุดแซ่บเลยค่ะ ใส่เบิ่งพริกพี่น้องคะ ข่อยบ่ได้เว้าเล่นเด้อค่ะ ข่อยใส่บักพริกกำหนึ่งเลยค่ะ ผัดกะเพราวันนี้ใส่พริก 1 กำเลย เดี๋ยวจะเอาพริกให้เบิ่ง อีหลีค่ะ อีหลี แซ่บแซ่บ แล้วก็ถืกกลิ่นใบกะเพราหอมๆ น่ะนะ ทั้งๆ ที่กะเพราแช่ไว้เป็นหลายเดือนแล้วพี่น้องคะ ใส่ตู้แช่น่ะนะ เดี๋ยวให้เบิ่งบักพริกก่อนค่ะ เห็นบ่คะ นี่ แซ่บค่ะ แซ่บ ผัดกะเพราหมูเป็นชิ้นเลย บ่ต้องหมูสับพี่น้องคะ ของหวานเตรียมพร้อมพร้อม ใส่บักพริกกำหนึ่งกลัวเผ็ดนะ ของหวานเตรียมพร้อม พุ้น เห็นบักพริกข่อยบ่เนี่ย มาค่ะ มา ไข่ดาวฟองหนึ่ง <coughs> นี่ค่ะ ไข่ดาวสุกโพดเนาะ สุดยอด สุดยอด ผัดกะเพราก็แซ่บ บ่แพ้กับตำบักหุ่งคือกันพี่น้อง แซ่บมากๆ เลยค่ะ ฝีมือข่อยสุดแซ่บเลย แซ่บอย่างจังเลยพี่น้องค่ะ เฮ็ดขายได้เด้นี่ แซ่บขนาดเนี่ย อาหารดีมีคุณภาพ <coughs> รับรองเฮ็ดขายได้พี่น้องค่ะ เน้นๆ เนาะพี่น้องค่ะ ให้เยอะๆ นะ ให้หมูเยอะๆ เนาะ ผัดกะเพราเยอะๆ นะ ใบกะเพราข่อยมันบ่หลายเด้อค่ะเด้อ อยู่ต่างประเทศเนาะ ถ้าแม่นอยู่ประเทศไทยก็สิใส่เยอะได้พี่น้องค่ะ ใส่เป็นกำมือได้เนาะ อันนี้ไปค้นพ้ออยู่ตู้แช่เจ้าของ สี่ห้ายุบ สองสามยุบนี่ล่ะพี่น้องค่ะ เอาเลยมาผัดกินนะ มันบ่แม่นกะเพราสด ถ้าแม่นกะเพราสดแบบประเทศไทยเนี่ยนะ โอ้โห ข่อยใส่เป็นกำสองกำพุ้นล่ะพี่น้อง หอม กะเพราตู้แช่ได้เนี่ยยังหอม ถ้าเป็นกะเพราสดเนี่ย โอ้โห การันตีว่าสุดแซ่บ เนี่ย ไข่ดาวมันก็สุกเกินไปค่ะ ต้องเอาไข่ดาวแบบบ่ค่อยสุกเนาะ มันจั่งแซ่บ แซ่บอีกพี่น้อง ของหวานรอก่อน ของหวานจะเพิ่งมา นี่ค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ฝีมือตัวเอง สุดแซ่บ ใบกะเพราแซ่บ พริกก็แซ่บพี่น้องค่ะ กะเพราหมูไข่ดาว พริกกำมือ อื้อหือ แซ่บพี่น้อง การันตีว่าแซ่บพี่น้องคะ ขนาดใบกะเพราใส่ในช่องแค่ฟรีซเนี่ยนะพี่น้องคะ ก็ยังคือมีกลิ่นหอมขนาดนี้เนาะ ถ้าแม่นว่าใบกะเพราสดๆ จากประเทศไทยน่ะนะ โอ้ สุดยอดเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องคะ แบบนี้ก็แซ่บแบบนี้เนาะ เพราะเฮาอยู่ต่างประเทศค่ะ มันแบบว่าช่องของผักแค่ฟรีซเนี่ยนะ เฮามาเฮ็ดกินแบบที่ผัดกะเพราก็ได้พี่น้องคะ บัดนี้ซิมบักม่วงเด้อพี่น้องคะเนาะ ของหวานตามด้วยมะม่วงพี่น้องคะ เผ็ด เผ็ดอยู่ค่ะ แต่ว่าเผ็ดแซ่บค่ะ มันก็สิเผ็ดแตกต่างกับบักตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งก็เผ็ดจั่งหนึ่ง ไอ้ผัดกะเพราก็เผ็ดจั่งหนึ่งค่ะพี่น้องคะ คนละอย่าง แซ่บคนละแบบเด้อพี่น้องคะ แซ่บอยู่ แต่ว่าก็บ่กินซุมื้อบ่ได้นะค่ะ สิกิน แต่ว่าตำบักหุ่งน่ะกินซุมื้อได้ แต่ว่าผัดน่ะกินซุมื้อบ่ได้พี่น้องคะเนาะ นี่ค่ะ มะม่วงไอศกรีมพี่น้องคะ ประเทศไทยก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องคะ เฮ็ดบักม่วงไอศกรีมก็เฮ็ดได้เนาะ เฮ็ดมะม่วงมะพร้าวเฮ็ดได้ บักม่วง ไอศกรีมมะพร้าวทำได้เนาะ แล้วก็ไอศกรีมมะม่วงก็ต้องทำได้พี่น้องคะ เมืองไทยบักม่วงหลายเนาะ นี่แหละค่ะ ผู้ใดมีความรู้เฮ็ดไอศกรีมมะม่วงก็เฮ็ดเด้อพี่น้องคะเนาะ ถ้าแม่นข่อยมีบักม่วงหลายๆ อยู่ประเทศไทยเนี่ยนะ ข่อยก็สิเฮ็ดพี่น้องคะเนาะ อยู่นี่มันหาบักม่วงยากค่ะ แซ่บ เป็นหยังว่าเหตุผลเป็นหยังจั่งเอาออกมาตอนกินข้าวนะพี่น้องคะ ข่อยอยากให้ไอศกรีมมันละลาย ถ้าแม่นว่าเฮากินข้าวแล้วเฮาออกมากินน่ะนะ มันบ่ละลาย มันบ่แซ่บเนาะ ข่อยมักไอศกรีมที่มันแบบละลายแบบซี้พี่น้องคะ กัดแล้วบ่แข็งน่ะนะ ข่อยมักจั่งซี้ มันสิรสชาติบักม่วงเลยพี่น้องค่ะ เอาออกมาละลายซะก่อนเด้อค่ะเด้อ อย่ากัดกินเลย มันเป็นเนื้อบักม่วงเด้อค่ะ เห็นบ่คะ เนื้อบักม่วงเลย เห็นบ่เนี่ย ถ้าเฮาออกมากัดกินเลยมันแข็งนะค่ะ เฮาต้องเอามาละลายซะก่อน เอามาวางไว้ซะก่อนน่ะนะ กินข้าวแล้วเฮาก็กิน นี่เห็นบ่คะ รสชาติเนื้อบักม่วงเลยค่ะ อยากให้พวกเจ้ากิน ข้อยว่าเฮ็ดง่ายอยู่ค่ะ ไอศกรีมมะม่วงเนี่ยนะคะ ไอศกรีมมะพร้าวเฮ็ดได้เนาะ ข้อยบ่มีบักม่วงพี่น้องค่ะ แล้วบ่ได้หัดเฮ็ดไอศกรีมมะม่วงอะนะเนาะ บ่มีบักม่วง มะพร้าวก็หายากอยู่ต่างประเทศนะพี่น้อง แซ่บ นิ่ม เนื้อบักม่วงเน้นๆ เลยพี่น้อง เอาสองพี่น้องค่ะ ผลไม้รวม กินอีหลีเด้อพี่น้องค่ะ บ่แม่นกินโชว์เนี่ย กินอีหลีค่ะ คันว่ากินก็กินน่ะนะค่ะ บ่ได้กินเล่นๆ ค่ะ คันว่ากินก็คือกินเลย นี่ค่ะ เห็นบ่เนี่ย เอาออกมามันก็สิละลายพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่เนี่ย มันละลาย มันเปื่อย เห็นบ่เนี่ย ถ้าเฮาบ่เอาออกมา มันสิแข็งๆ กอดอยู่นะค่ะ มันกินยาก มันแข็งๆ น่ะ นะ อื้อหือ ขออนุญาตปิดคลิปเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ